ท่านที่เกิดในปีฉลูคนเกิดปีฉลูเนี่ยเขาบอกความสำเร็จมันมาช้าครับเหมือนวัวไงค่อยๆเดินค่อยๆเดินแต่อายุมากแล้วจะมั่นคงขึ้นครับในปีนี้มีดาวอัปมงคลสามดวงเข้ามาในชะตาคุณเทียงเก้าที่เตียวแคะกัวซิวเทียงเก้านั่นแปลว่าหมาสวรรค์หมามันจะคอยเห่าคอยกัดคุณเพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ท่ามกลางสมาคมนักนินทาแห่งประเทศไทย ส่งผลให้ชะตาชีวิตคุณมีอุปสรรคขัดข้องครับค้าขายประสบความขาดทุน ถ้าดวงชะตาคุณยิ่งตกอยู่แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เคราะห์หามยามร้ายคุณอาจจะเกิดอุบัติเหตุ ถึงขั้นต้องผ่าตัดเลือดตกยางออกสุขภาพไม่แข็งแรงหรือถ้าคุณแข็งแรงผู้ใหญ่ในบ้านก็จะเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ง่ายมากครับอาจมีเรื่องเศร้าโศกเสียใจตั้งใจไว้เลยครับใครที่มีคนเฒ่าคนแก่อยู่ในบ้านปีนี้หมามันเห่าจนกระทั่งต้องหายต้องหนีจากกันไปเลยครับเพราะฉะนั้นคุณควรหลีกเลี่ยงการไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาล แล้วงดการเป็นเจ้าภาพงานศพโดยอย่างเด็ดขาด เพราะครอบครัวคุณจะไม่ปรองดองกันพวกผีสางต่างๆมันจะติดมาตั้งแต่งานศพนะครับทำให้คุณอ้างว้างโดดเดี่ยวครับ แต่ยังดีครับ มีดาวมงคลเข้ามาในชะตาคุณ นอแชนอแชแปลว่าสองดวงครับป้อยจอและดาวจักโต ตรงนี้ส่งให้เด็กที่กำลังเล่าเรียนเนี่ยส่งผลให้ขยันขันแข็งเรียนดีโดดเด่นก้าวหน้าการด้านการกีฬาก็เด่นความคิดใหม่ๆก็เกิดขึ้น ได้เดินทางไปไกลๆครับเพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดในปีฉลูนี้มีโอกาสได้ไปต่างประเทศครับ คนที่ทำงานอยู่ก็จะมีปรับเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งมีความรับผิดชอบสูงขึ้นมีชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ทั้งธุรกิจและการงานการค้าดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาครับ ถ้าคุณกำลังมีสอบการแข่งขันคุณจะชนะคู่แข่งแน่นอนครับนี่ครับแต่ถ้าจะให้ดาวที่ดีส่งผลคุณควรครับบูชาองค์ซัมกวงนั่งไซ ซัมกวงคือเทพเจ้าสามตาท่านที่เคยดูหนังจีนเห็นไหมครับไอหมาสวรรค์ที่มันคอยเห่านะพอเจอเทพเจ้าสามตานั่งกิเลนครับหมาตัวนั้นจากศัตรูกลายมาเป็นมิตรทันทีคุณควรบูชา นะครับองค์นี้ครับ ซัมกวงนั่งกิเลน หรือไม่ก็พกเหรียญซัมกวงนั่งกิเลนแขวนติดตัวครับให้เด็กติดกระเป๋าไปโรงเรียนหรือแขวนไว้หนึ่งปีจะทำให้ชีวิตคุณราบรื่นเด็กจะเรียนเก่งขึ้นสำหรับคนเกิดปีฉลูครับผมเอาใจช่วยครับขอให้เฮงๆรวยๆในปีนี้ครับ